อ่ะมาแล้วยังเธอ อ่ะมาแล้วนะคะอ่ะสวัสดีค่ะ เมษามาแล้ว โอ้ย ทำไมฉันต้องเหนื่อยตอนต้นคลิปทุกทีเลยอ่ะโอเคนะคะวันนี้นะคะมาสรุปกันดีกว่านะคะว่า ปีนี้นะคะดิฉันหยิบรองพื้นนะคะ อย่าเรียกว่าหยิบ รองพื้นไหนที่ดิฉันหยิบมาใช้บ่อยดีกว่าเป็นรองพื้นคู่ใจสำหรับปีนี้นะคะตั้งแต่ต้นมกรามาเลยนะคะแล้วก็จนถึงปลายปีนี้นะคะเป็นน้ำหอมเอ้ย <laughs> ว้ายติดน้ำหอมอ่ะเป็นรองพื้นนะคะที่ดิฉันหยิบใช้บ่อยที่สุดนะวนๆอยู่ประมาณ 4-5 ตัว 4-5 ตัวนี่ค่ะไม่ได้แบบว่าไปใช้รองพื้นตัวไหนเลยนะคะอ่ะมาดูดีกว่านะคะตัวแรกนะเอาจริงๆก็ไม่ได้เรียงนะคะตามลำดับ ความชอบนะคะ เพราะว่าทุกตัวนะคะอยู่แท่นอันดับหนึ่ง ทุกตัวนะคะคือหยิบวนมาใช้วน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 กันมาใช้นะคะเรารู้สึกว่า รองพื้นที่เอามาโชว์วันนี้นะคะเป็นรองพื้นที่ คือ ยังไงอะเขาเรียก ช่วยชีวิตเรานะคะในการทำงานนะใช้ง่ายใช้สะดวกนะคะแล้วก็ ไม่บงนะคะไม่บงใส่ดิฉันนะคะอ่ะโอเคตัวแรกเลยดีกว่านะคะเป็นตัวที่เก่าแก่ที่สุดจริงๆก็ไม่ได้ออกมาปีนี้นะคะแต่ว่าเป็นตัวที่ฉันหยิบใช้แบบเยอะมากนะคะก็เป็นตัว Estee Lauder นั่นเองนะคะอันนี้บอกเลยว่ามีครบทุกสีนะคะมีตั้งแต่ 1W1 1W2 2W0 2W2 นะคะ 3W1 3W2 นะคะแล้วก็เบอร์ 4W2 นะคะ 5W1 ยังมีนะแต่ 5W1 ไม่ค่อยมีไม่ได้ค่อยได้หยิบใช้นะคะเพราะคน 5W สีผิวจะเข้มมากสำหรับคนผิวแบบ medium dark เลยค่ะที่ใช้บ่อยๆนะก็จะเป็นพวก2เบอร์2เบอร์1อะไรอย่างนี้แล้วก็เบอร์ 3W2 เนี่ยใช้บ่อยนะคะ นี่เลยนะคะ Estee Lauder นะคะ Double Wear Stay in Place Makeup นะตัวนี้นะเหมาะสำหรับคนที่ ผิวแบบสีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะแล้วก็มีรอยสิวอะไรอย่างเงี้ยนางจะปกปิดดีมากนะคะของแล้วนางเนี่ยค่อนข้างที่จะหนึบนะคะเนียนแล้วก็หนึบนะคะ แล้วก็แบบติดทนมากต้องบอกว่าติดทนมากที่สุดทุกๆกว่าทุกๆตัวที่ดิฉันจะนำเสนอมาเพราะว่าอะไรรู้ไหม คือเวลาใช้แปรงแล้วอ่ะ มันล้างออกยากมากแล้วติดบนหน้านี่ข้ามวันข้ามคืนนะแบบหนึบมากฉันนึกว่าเอาสีทาบ้านมาลงอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โหสุดยอดมากนะคะสำหรับ Estee Lauder ตัวนี้นะ นะคะ โอเค มาค่ะ ตัวต่อไปดีกว่านะคะ เป็น Anastasia นะคะ Beverly Hills นะคะ Luminous นะคะ Foundation ตัวนี้นะคะ เป็นรองพื้นที่ค่อนข้าง เนียนนะคะ เรียกว่าเป็น full coverage เลยก็ว่าได้ที่แบบหยิบใช้อ่านเหลือแค่นี้แล้วเห็นไหมเห็นไหมใครเห็นบ้างไม่รู้ เนี่ยนี้นะ แต่ว่าถ้าตั้งนานๆก็จะมีแบบมีความ น้ำมันมากองอยู่ด้านบนนะคะ เวลาใช้ก็ต้องเขย่านิดนึงนะคะสำหรับ Anastasia ตัวนี้นะ เบอร์ที่เราใช้นะครับ เราจะใช้อยู่2สีนะคะ เป็น ขออภัยถ้าจำผิดนะ เป็น 200W นะคะ แล้วก็ตัวนี้ 330W นะคะ ซึ่งเวลาใช้นะ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสีที่อยู่กลางๆ เราก็เอามาผสมกันนะคะ เป็นตัวที่ ปกปิดดีมาก เนียนเกลี่ยง่ายนะคะ นิยามสั้นๆของเขานะคะ ปกปิดมาก เนียนเกลี่ยง่าย แต่ว่าต้องระวังเรื่องการ สี drop นิดนึงนะคะ ใช้สำหรับเวลาแต่งหน้านางแบบอย่างเงี้ย มันลดมากนะ ปกปิดดีมาก อ่ะ โอเค ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปDior นะ ยังไงล่ะแม่ Dior เนี่ย ดิฉันแบบว่า ชอบทั้งสองเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Dior Forever นะคะ เป็น Tint นะคะ 24 นะคะ Perfection นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น finish แล้วนะคะ ก็จะเป็น matte นะคะ ตัว Forever นะ มันจะมีตัวที่เป็น Skin Glow ด้วยใช่ไหม แต่ว่าตัวนั้นเนี่ย ระวังนิดหนึ่งนะ ตัว Skin Glow นะ ตัว Skin Glow ระวังนิดหนึ่งเวลาใช้นะคะ ใช้สำหรับคนที่ผิวดีๆเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นผิวที่แบบว่าไม่ค่อยสม่ำเสมอเนี่ย มันจะเหมือนจะไปเน้นนะคะสำหรับตัวนี้นะ ตัว Forever ตัว matte ตัวนี้นะ ที่เราใช้แล้วนางแบบ เหมือนช่วยชีวิตเราอะในการแต่งหน้า เพราะว่า สีนางได้นะคะ แล้ว คือใช้ คิดว่าบอกไง ใช้แบบว่า ขาวกว่าผิวนะคะ มาสัก2 step นะคะ ก็ไม่เทานะคะ แต่หน้ามันจะมีความผ่องขึ้นส่วนตัวเราว่านะคะ เหมาะกับคนเอเชียนะคะ ถึงจะเป็นแบบรองพื้นของฝรั่งเขานะคะ แต่คนเอเชียเนี่ยใช้ได้ดีใช้ได้สวยเลยนะคะ เรามี 1W นะคะ 2W แล้วก็ 3W นะ ไม่แน่ใจว่า 3W หรือเปล่านะ แต่ว่าที่จำได้มีที่ใช้บ่อยนะคะ มี 1W แล้วก็ 2W นะคะ ที่ใช้บ่อยๆเลยนะคะ หยิบมาใช้บ่อยมาก แล้วตัวนี้เหมือนช่วยชีวิตเรามากในการแต่งหน้าเจ้าสาวนะ มันสวย มันเนียน มันผ่องมากนะคะ เราชอบมากๆเลยนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ ขึ้นอันดับแท่นเหมือนกันนะคะ ตัว Dior Backstage ตัวนี้นะคะ เรามีครบสีเลย 1W นะคะ 2W 3W ซึ่งเรานะคะเอาตัวนี้นะคะ ไปแต่งเจ้าบ่าวจ้า นี่นะคะไปแต่งเจ้าบ่าวมันค่อนข้างที่จะบางนะคะแต่ปกปิดมีอยู่จริงนะจ๊ะมีอยู่จริงใครว่ามีไม่มีอยู่จริงมีคำว่าบางแต่ปกปิดนี่ไม่มีอยู่จริงมีใครว่าฉันขอเถียงชนฝานะตัวนี้นะบางและปกปิดมีอยู่จริงนะจ๊ะบอกเลยตัว Dior Backstage นะคะแล้วที่สำคัญนะตัวนี้นะ เขาการันตีว่านะคะเป็น Face and Body นะเพราะฉะนั้นเราเอาไปลงผิวเจ้าสาวด้วยนะคะสำหรับตัว Backstage ตัวนี้นะคะ โอ้เอาไปลงผิวเจ้าสาวด้วยเนียนกิ๊บมาก นี่พูดเลยนะคะชอบมากชอบเนื้อมากนะคะ ชอบเนื้อมากรักมาก บางทีอ่ะดูเหมือนดิฉันเป็น Ambassador brand Ambassador ของ Dior นะคะแต่ไม่ใช่นะคือ Dior เนี่ย ทุก ส่วนใหญ่นะเราไม่ได้บอกว่าทุกชิ้นนะส่วนใหญ่นะคะเครื่องสำอางเขาเนี่ยใช้ได้จริงนะคะใช้ได้จริง ใช้ดีแล้วก็ใช้ได้จริงนะคะเราก็เลยใช้ของ Dior เยอะนะเครื่องสำอางของ Dior เยอะนะคะเยอะมากอ่ะตัวต่อไปดีกว่านะคะของ L'Oreal นะคะตัวนี้เป็น Infallible นะคะ Matte Cover จะบอกว่าใช้รับปริญญาดีมากใช้กับ คนผิวมันดีมากนะคะอยู่เนียนอยู่ทนอยู่นานมาก แมทนี้เป็น 24 นะคะอยู่ต้องบอกเลยว่าของนางอยู่ทนมาก นะคะรุ่นนี้นะรุ่นนี้จริงๆมันมี L'Oreal รุ่นก่อนหน้านี้นะคะที่เป็นหลอดสั้นๆนะคะ ตัวนี้ก็ใช้ดีนะคะแต่ว่าตัวนี้เรารู้สึกว่าเหมือนนางออกมาใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าเราใช้ ชอบแล้วชอบมากนะคะสำหรับตัว L'Oreal ตัวนี้นะแมทจริง full coverage จริงนะคะเนียนกิ๊บมากเนียนกิ๊บมากแล้วก็ คิดว่าคุ้มกับราคาเพราะว่า ราคาประมาณ100 200 300ใช่ไหมแต่วันนั้นนะบังเอิญว่านางลดราคานะคะดิฉันก็เลย เหมามาหลายหลอดเลยนะคะมีติดกระเป๋าอยู่ประมาณ 5-6 เบอร์นะคะ ตัวนี้นะคะแล้วก็เบอร์ที่เราถืออยู่นี้128 253 26อะไรสักอย่างเนี่ยสำหรับผิว medium tan นะคะใช้แล้วเนียนกิ๊บมากบอกเลยว่า ผิวสวยมากผิวนี่เหมาะกับคนไทยมากนะคะสีผิวเหมาะกับคนไทยมาก เหมาะสำหรับคนค่อนข้างที่จะปกปิดนะคะปกปิดนะคะตัวนี้เลย L'Oreal นะคะ Infallible นะ Infallible Matte Cover โอ้ดีมากนะคะหลอดนึงใช้ได้ยาวนานมาก 35 ml นะคะชอบมากบอกเลยว่าชอบมากนะคะอ่ะโอเคตัวต่อไปนะคะตัวสุดท้ายนะคะเป็น ตัวนี้ว้ายให้เดา เอาให้เป็นตัวที่ดิฉันนะคะได้มาสักพักแบบได้มาสักประมาณเดือนกว่าๆนะคะแต่ว่าทำให้ฉันหลงรักมาก ก็คือ Run Cosmetic นะคะ Run Foundation เบอร์ ที่ฉันใช้บ่อยนะคะเป็นเบอร์ 03 นะคะเป็น Honey นะคะ นี่ Run Cosmetic นะจ๊ะ อุ๊ยต้องบอกว่าของเขาดีมากนะคืออย่างที่บอกใครยังไม่ได้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะคะลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆนะคะของนางดีมากสีผิวสีนะคะสีรองพื้นเนี่ยสวยมากเหมาะกับคนไทยมากๆนะคะแล้วก็ ความปกปิดนี่คือ full coverage นะและเป็น full coverage ที่ยัง build ได้นะคะก็คือสามารถที่จะเพิ่ม layer ได้นะคะทำให้ดูแบบฟูขึ้นไปอีกนะคะแล้วก็ อยู่ยาวนานมาก คือเป็นเนื้อเรียกว่าเนื้อเหลวเนาะอย่างของ เป็นของ L'Oreal เนี่ยก็จะเป็นเนื้อครีม ที่เป็นแบบคล้ายๆมูสนะคะแต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อน้ำเนื้อเหลวๆหน่อยนะคะตัวนี้นะคะ ใช้ดีมากเราแบบว่าได้มาปุ๊บหลงรักปั๊บใช้ทุกวันใช้เองด้วยวะอย่าไปบอกใคร <laughs> ใช้เองด้วยนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าอุ๊ย คือติดใจนะคะเพราะว่าได้มาแล้วก็รู้สึกว่าชอบนะคะแล้วสีต้องบอกว่าสีผิวของเขาสีรองพื้นของเขานะสวยมากมันเป๊ะมากมันเนียนมากเราว่ามันเหมาะกับสีผิวคนไทยมากเลยค่ะ ประมาณนั้นนะคะอ่ะโอเคนะคะสำหรับรองพื้นนะคะทั้งหมด2 4 2 4 6นะคะ6แบรนด์ดีกว่านะคะ6รุ่น6แบรนด์นะคะที่เราหยิบใช้บ่อยที่สุดนะคะในปีนี้ก็คือหยิบวนวนวนอยู่นั่นแหละประมาณ6แบรนด์นี้6ยี่ห้อ6รุ่นนี้นะคะหยิบอยู่ ประมาณนี้เลยนะคะอ่ะโอเคนะคะสำหรับ วันนี้นะคะเมษาก็ไปแล้วนะคะหวังว่าเป็นคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะคะในการเลือกรองพื้นนะคะไปหารองพื้นมาใช้นะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราใช้จริงนะคะแล้วก็ ชอบมากนะคะชอบสุดๆไปเลยนะคะสำหรับ6แบรนด์นี้นะคะ6รุ่นนี้นะโอเควันนี้ไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ โอ้ยจะเอายกยังไงอะ ยกอย่างนี้แล้วกันนะ ชอบ ติด